ดูเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะเศรษฐกิจในบ้านเราตอนนี้เรียกว่าเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับทางภาคอุตสาหกรรมเขาก็มีการปรับตัวเหมือนกันแต่อุตสาหกรรมเนี่ยบอกว่าจะเป็นยุคสีเขียวก็คืออุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับตอนนี้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่าเอาจริงนะครับผลักดันแผนเต็มที่
ครับ ใช่
สี่ มาตรการในการที่จะยกระดับอุตสาหกรรมไทยไปสู่ยุคสีเขียวครับ โดยที่คุณพสุโลหารชุนครับอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกครับว่าเรื่องของการจัดการกากอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพสินค้าบริการการจัดการในการผลิตเพื่อที่จะยกระดับอุตสาหกรรมของไทยเข้าสู่ยุคสีเขียวจะต้องอาศัยแผนสี่ยุทธศาสตร์นะครับก็คือเรื่องของการควบคุมกำกับดูแลให้ทุกโรงงานปฏิบัติตามกฎหมายการสร้างความร่วมมือการสร้างแรงจูงใจการส่งเสริมจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างเป็นระบบแล้วก็การสร้างเครือข่ายภายในประเทศให้การสนับสนุนกระทรวงอุตสาหกรรมและปรับปรุงกฎหมายเพื่อติดตามผู้กระทำผิดนอกจากนี้ก็จะต้องมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะครับถ้าหากว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้สำเร็จก็ตั้งเป้าครับที่จะดึงโรงงานที่มีใบอนุญาตเข้าสู่ระบบไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็จะมีการจัดหาพื้นที่ หกแห่งทั่วประเทศเพื่อที่จะรองรับการจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับส่วนเรื่องของการพัฒนาโครงการเตาเผาขยะ ที่ทันสมัยนะครับขนาด ห้าร้อย ตันต่อวันระยะเวลา ห้า ปีมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทก็คาดว่าถ้าประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้กำลังมีการพัฒนาอยู่ถ้าสำเร็จก็จะเกิดธุรกิจกำจัดกากในประเทศมูลค่ากว่า ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ